อยากให้มีประกวดผู้ชายด้วยไม่ไหวอะยุ่ง ทำไม่ทัน เพจที่หิวแสงที่ลากวีนามาด่าตอนนี้โอ๊ยปล่อยเขาไปเถอะครับ ทุกคนปล่อยเขาไปเถอะเรามาไกลแล้วปล่อยเขาไปเข้าใจทุกอย่างครับ หลายคนบอกทำไมเดี๋ยวนี้เงียบจังก็สมัยก่อนเนี่ย มิสแกรนด์ชิลีมีไหมจ่ายเงินแล้วแต่ยังไม่บอกเลยว่าใครเป็นตัวแทนผมงงมาก ทุกคนเข้าใจไหมสมัยก่อนน่ะผมอาจจะต้องสู้ ทุกคนนึกออกไหมว่า เหมือนเราเดินอยู่อะข้างหลัง แล้วเราจะขึ้นไปอยู่ข้างหน้า สองข้างทางมันมีแต่คนด่า คนแบบ คนด่าคนทำร้ายคนเขวี้ยงของใส่ถ้าเราไม่สู้เราก็จะตายอยู่ตรงนั้นเราก็จะไม่มีวันเดินผ่านขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่ผมต้องสู้คือ ด่ามาด่ากลับไม่โกง ว่าไงก็ว่ากันอะไรเงี้ยมันก็ผ่านมาแล้วเพราะเป็นช่วงที่เราต้องเดินเข้าใกล้เขาซึ่งเราจะต้องแบบโดนแน่ๆแล้วกำลังเดินคู่กับเขาต้องโดนแน่ๆนะฮะ แต่ในที่สุดเนี่ยเราเดินผ่านเขามาแล้วอะ เราเดินมาไกลแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะเขวี้ยงอะไรใส่เราได้แล้ว คำพูดมันก็ไม่หนวกหูมากเพราะว่าเราผ่านมาแล้วเราก็อย่าไปสนใจ เทคนิคเดิมๆอะครับ เทคนิคเดิมๆเหมือน การให้คนอื่นว่าการให้คนอื่นด่าแทนมันเป็นเทคนิคปกติอยู่แล้วมันมีมาตลอด ไม่ว่าผมเห็นใจด้วยซ้ำนะไม่ว่ากระทั่งเน็ตไอดอลประตูน้ำที่ด่าเราแต่ตอนนั้นผมสู้ไงเพราะว่าผมยังเดินไม่พ้น ก็พูดแทน หรือแม้กระทั่งนักเต้าข่าวผมก็เชื่อว่าเขาก็ต้องพูดเพราะเนื่องจากว่ามันก็ต้องพูดแทนนะครับ ผมก็ต้องสู้ ในช่วงที่เรากำลังจะเดินผ่านเราต้องสู้ถ้าเราไม่สู้ เขาจะกดเราให้หยุดอยู่กับที่แล้วเราจะผ่านไม่ได้อันนี้เราผ่านไปแล้วเรามาไกลแล้ว เราเดินมาไกลแล้วตอนนั้นเราเดินอยู่ในฝูงชน กำลังจะขึ้นมาเนี่ยมันต้องแบบถูกด่าเหมือนเราเดินไปปากซอยอ่ะ แล้วมีนักเลงอยู่กลางซอยอ่ะ ถ้ามันขู่หรือมันเอาอะไรเขวี้ยงเอาอะไรปาเราก็ต้องต่อสู้ป้องกันเพราะว่าจุดหมายปลายทางเราต้องออกไปปากซอยให้ได้ทุกคนเข้าใจไหม ทุกคนเข้าใจไหม ทำไมตอนนั้นต้องสู้แต่ตอนนี้เราออกมาปากซอยแล้วเขายังอยู่กลางซอยกัน ก็เราก็ผ่านไปแล้วไม่เป็นไร ทุกคนเข้าใจไหม ทุกคนต้องเข้าใจ แล้วการให้คนอื่นด่าเราอ่ะมันเป็นเรื่องปกติมีมานานแล้ว ในสมัยที่เราจะเดินผ่านเขาเราก็ถูกเน็ตไอดอล อันนั้นก็ผมก็มั่นใจว่าลักษณะเดียวกันนี่แหละทุกคน แม้กระทั่งนักเต้าข่าวก็ลักษณะเดียวกันนี่แหละ แต่ตอนนั้นผมต้องสู้ไงเพราะเรายังไม่เดินพ้นเข้ามาตอนนี้เราเดินพ้นแล้ว ซึ่งเราเข้าใจทุกอย่างครับ